ทันจิโร่โอ้โหผมเจอทันจิโร่ที่เล่นทันจิโร่ที่ชื่อทันจิโร่ เวอร์อะ อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะคิดว่าพวกนายน่ะไม่สามารถที่จะต่อกรฉันได้หรอกนะ อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอฉันน่ะไม่กลัวพวกนายหรอกนะ ฉันก็ไม่กลัวนายเหมือนกันฉลาม อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอฉันก็ไม่ค่อยกลัวนายหรอกนะ นายน่ะก็แค่อยากที่แพ้ Allain เซต full tank ยังไง
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิป
ทันจิโร่โอ้โหผมเจอทันจิโร่ที่เล่นทันจิโร่ที่ชื่อทันจิโร่ เวอร์อะ คือเวอร์เลยช็อตนี้ เลยครับ แมว ฝั่งนั้นก็เบียวไงจริงครับ แต่จริงๆอันนี้ไม่แนะนำนะครับการเล่นเจอหยานเนี่ยเราไม่ควรเล่นเซตถึกนะครับเราควรเล่นเซตเอ่อ ปกตินะครับผมเซตแบบ ตีซอมบี้แต่ว่าอันนี้ผมจะ อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอโอโอ โอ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 ตึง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  อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะคิดว่าพวกนายน่ะไม่สามารถที่จะต่อกรฉันได้หรอกนะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
บีเตอร์ ใช่แล้วฉันคือบีเตอร์ยังไงล่ะไอ้หนู ชิบหายแล้วบีเตอร์ตายอ้า โอ้ เปิดมาอาจจะเป็นหยาดเม็ดส้มก็ได้นี่เร็วกว่านี้คิริโตะมันยังรู้อะ เพจแม่งไม่เล่น อาร์ วี ไอ้พวกเล่นโมบายไม่รู้หรอกวะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ไหน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. สกิล ultimate ยังไม่พร้อม An ally has been defeated.
อุ้ยไม่ตาย เหลือทำไมอ่ะ Execute เบาอ่ะ ไม่เฟี้ยวเลย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ผมนึกว่าจะอดีต beta tester แล้วเมื่อกี้หมดพูด
พรุ่งนี้ยัง คงต้องไปต่อ
โอ้โห เสียคลิปหนึ่งตัว โอเค มันก็เสียไม่เป็นไร ผัดเผ็ดจัดบอกตบคอนต้นจริงครับผัดเผ็ดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ลุยแล้วนะ
โอ้มุกเดิมๆ ไอ้เป็นหยานนะทำไมต้องลุมวะ อ๋อ กูห่า ตายไป คือเกือบจะเท่แล้วแบบ skin หยานชื่อทันจิโร่ แม่งรอลุม แม่งเลือกวิถีอสูรนะ คุณเรนโงคุไม่ได้สอนเลยหรือวะหรือไงวะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
เลือกเส้นทางอสูรงง
วันหนึ่ง
เว้ยมันกัดเคลียร์คลิปยา
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ปึ๊บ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 อุ้ย ultimate แล้วเหรอเวอร์เอาดีๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สามศูนย์เลยเหรอ
ลุยแล้วนะ
พี่ได้วะน้องชายพี่ เดี๋ยวเรารีบขึ้นดาบไฟฟ้าก่อนครับไอ้นี่มันชอบทิ้งระยะเรานะ ผมไม่ชอบให้ใครมาแบบ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ตีแล้วก็จาก
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ลำบากแล้วบอกสบาย อะไรวะเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
โอ้ย โดนรัวๆหลามมันแบกอะเนี่ยเอาดีๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หลามแบกจัด เวอร์จัดอะตอนเนี้ย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แฮชแท็กไฮยาเตะขึ้นบนดิวะ
เลน Dark ระวังด้วย เลน Dark ระวังด้วย
โอเคครับได้ละตอนนี้น่าจะ จี จีละ หนึ่งหนึ่งนะ สองหนึ่งไม่รู้ เวอร์
เติบโตขึ้นมา
ฉลามฉลามบก
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวอร์เอาดีๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันหนีไปฟาร์มละ
An ally has been defeated.
กลางแตกอะไรเงี้ย
Dragon has been
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
ฉันละ
ฉันเรียกเธอคิริโตะคุง ไปดีกว่า ระวังฉลามมานะ ฉลามมานะ ฉลามมานะ ฉลามยาวนะ ฉลามยาวนะ ไปน่าตายอยู่
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
แบบนี้ โดนตัวแก้ดิ โดนฉลามมาดิ อยู่บู
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
มาแน่ โอเคไม่มา sorry bro แล้วก็ซินสโลก่อนแล้วกัน
An ally has been defeated.
กลางมีเวฟนะจ๊ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ใช่ใช่กลางมีเวฟ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไฟแยกกันตลอดเลยแฮะ สวยว่ะ
An ally has ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จริงๆ อย่าไปไฟท์การป้อมไก่ก็ได้นะครับ มันเล่นแบบรอตัวแบกตัวเดียวเฮ้ยถอยถอยมา
ถอย
มันมีแค่ตัวแบกแค่ตัวเดียวก็คือฉลามนะครับ ผมว่าตัวอื่นปล่อยๆไปก็ได้นะ มันไม่ค่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้เล่นเซต burst ด้วยดิ
ถูกส่งออกไปแล้ว
กันในอะครับ
โตขึ้นมาเพื่อใครคนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ชนะอยู่นะ ตัวอื่นผมว่าไม่ได้มี Impact เลยอะ
รวมตัว
ตายละ อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะไม่กลัวพวกนายหรอกนะ ฉันก็ไม่กลัวนายเหมือนกันฉลาม โอ้โห ไม่มีใครทำ wave เลย อ่าฮ่าฮ่าแก้ dark แก้ dark แก้ dark ตี dark ตี dark ตี dark น้องชาย อ้าวไม่ต้องมาแก้ wave ไปตี dark มันตายสาม ถ้ามัวแต่มาแก้ wave มันจะไม่ได้อะไร
ช่วยดู โทโร่
สักวันหนึ่ง
หยานอยู่นี่
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
สวยพี่ชายผม
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
อ๋อนี่อยากจะเบียวเป็นอดีต beta tester อีก ไม่ตายหรอก กิ้งมาดิ กิ้งมามึงหลับอ่ะ แค่นั้นแหละ จบ อย่าหิวเว้ย โอ้ไม่หลับเฉย โอเค สวยน้อง
Enemy has been defeated.
skin นี้ฟันช้าจังครับ โอ้โห มันได้แค่นี้แหละครับ อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฉันก็ไม่ค่อยกลัวนายหรอกนะ นายน่ะก็แค่หยานที่แพ้ Allain เซต full tank ยังไงล่ะ ที่ชนะได้ไงวะครับ โคตรแรง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที Your team has destroyed a tower.
เล่น เล่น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 หลามไม่อยู่หรือไม่ยาม
มันเปล่งประกาย
เอราชีกามีซีบีดาโมมาฮูเลโฮ ตุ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 เรียบร้อยหลับ
ประหลาดใจละสิ
เฮ้ยเวอร์ตายเองตอนนี้ ว่าแล้วลำทำไมวะน้องมึงไม่เคลียร์คลิปอะ
ทะลวง
<laughs> ไฮเตะไม่เอาดาบไฟฟ้ากันแล้วน้อง แต่ไม่ต้องขายนะเปลืองตังค์
ถูกโจมตี
ไฮเตะไม่ออกดาบไฟฟ้าเอ้ยน้องไม่น่าจะสู้หลามได้นะ โอเคเรียบร้อยครับน้อง ตายให้มันรัวๆ พี่เอง มันไม่มีใครฆ่ามันได้นอกจากอดีต beta tester อย่างพี่แล้วล่ะ จะจุกทำพระธรรมตามจังอะไรวะ
ฉันเติบโตขึ้นข้างบนนี้
ฮะจะจุกทำไม
ประหลาดใจละสิ
เออไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวอาจจะเป็นหน้าที่ของอดีต beta tester อย่างพี่เอง แต่น้องอย่าไปห้าวบวกกับมัน ให้เป็นหน้าที่ของอดีต beta tester น้องทำเลนพอแล้วก็เล่น group fight เดี๋ยวพี่จัดการให้ไอ้พวกเนี่ย หลับ อ่า flicker
อยู่ด้วยกันก่อน
บอกแล้วมันกลัวอดีต beta tester อย่างกับอะไร ลิเลีย flick นะครับผมแวนก็ยังไม่มี flick นะครับผมแต่ถอยก่อนก็ดีนะครับผมฉลามจะมา เปิดไมค์ให้ก็ได้ถอยก่อนก็ดีนะครับผม อ่าแวนไม่มี flick อีกประมาณสามสิบวิส่วนลิเลียประมาณสิบสี่นาทีครับ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
สิบสามนาทีห้าสิบ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ลิเลียมี flick แวนสิบสองสามศูนย์ จากการมั่วเอาน่าจะใช่น่าจะประมาณนั้น
ย่า ฮ่า
โอเคไม่มี flick ไม่มี flick สวย เวอร์จ้า เราใจ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เล่นกลางได้ครับ ดูดู dark ดู dark ครับข้างล่างข้างล่างนั้นตายครับผมว่าแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอเคครับไม่เป็นไรครับ ไฮยาเตะเสียเชิงฉลามง่ายไปนั้นนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะ
อยู่ด้วยกัน
อย่าหาครับ อาวีไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นครับ
ประหลาดใจละสิ
ไฮยาเตะไฮยาเตะน้องใจเย็นเอ็งอยู่กับไซซีมาเยอะไม่ใช่เหรอ
มันเปล่งประกาย
ไซซีมันคือฉลามเม็ดส้มอันดับหนึ่งของจักรวาลไม่ใช่เหรออย่าไปเสียเชิงง่ายสิน้องชายพี่ พี่เห็นเอ็งตายรัวๆเลยเนี่ย เอ็งดูลายเดินมันดิแล้วเอ็งก็ค่อยค่อยๆเล่น แอคอะไรอีกอะมีลิเลียเนี่ย ทรงเนี้ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
อ่ะอ่ะอ่ะกูเล่นให้กูรู้แหละว่ามึงดักแต่เดี๋ยวกูเล่นให้
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
อยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะฆ่าอดีต beta tester คนนี้ยังไง อ่ะลุมมา เออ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  อดีต beta tester โดนตัดเลือดหรือเปล่าโอเค อดีต beta tester โดนตัดเลือดว่ะโทษว่ะแต่ได้ flick นะ เกือบจบ จบดิไฮยาเตะมันต้องไอ้นี่นิดนึงว่ะ ไฮยาเตะมันตายหลามเลยๆจริงๆมันชนะนะเว้ยช็อตนั้นอะถ้าใช้ไฮยาเตะมันกันบ้านแบบแค่กันอะ มันกันไม่ได้เลย หลามมันฆ่าแถมมันเล่นง่ายด้วย ถ้าไม่มีตัดเลือดผมอาจจะรอดเมื่อกี้ ตัดเลือดเอาให้เสมอ รอเคลียร์ wave ครับรอเคลียร์ wave dark สิบห้านาทีอย่าตาย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เอ๊ะเล่นได้นะ โอเค ดูหน่อยได้ปะ ถอยถอยถอยป๊อกสองป๊อกสองเลื่อนนิดนึงนิดนึง ดึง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 ลงมาดึงลงมาอ่าไม่มีอะไรมันเสียอันติเยอะนะ อย่าเล่นได้ปะอย่าเล่นได้ปะค่อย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 ได้ปะเชี่ยดูหลามดูหลามไปปิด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 หลาม
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ไปปิดหลามหลามมั่วหลามมั่วหลามมั่วหลามหนองมนเลยคนไหลใจเลย
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอ้โห โอเค
An ally has been defeated.
โหจะตายหมดแล้วอ่ะ โอ้โหปิดหลามไม่ได้ด้วยเหรอกูถามจริง โอเคไม่เป็นไรครับ จี จี
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เฮ้ยจริงๆรอได้นะเว้ยรอได้นะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ยสวยสวยสวย อืม จี จี ว่ะไอ้แค่คุณตั้มกูไม่กล้าเล่นไม่กล้ารำไม่กล้าอะไรเลยไม่มีคนไล่ตอนแรกเออเห็นละ จี จี อดีต beta tester แบกได้แค่นี้เหรอ แต่จริงๆรอได้นะไม่เป็นไรครับ จี จี ละ เวอร์ไซซีเนี่ยลูกเพจเองเนี่ยแพ้เชิงฉลามแบบทุกตัวเลย คุณตั้มเนี่ย โดนฉลามรัวๆเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โดน โดนฉลามรัวๆเลยได้ทางยาเตะเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ผมน่าจะไม่เสียดาวไหมนี่ ไอเชี่ยแค่คะแนนแม่งก็อดีต beta tester อะ นี่ผมแพ้นะเนี่ย เวอร์จัด เอ้า
<laughs>
ผมแพ้
อดีต beta tester งั้นเหรอ
แต่ผมได้ดาว
อย่าเอาฉันคนนี้ไปรวมกับพวกอ่อนหัดแบบนั้นได้ไหม
พอแล้วไอ้เหี้ยกูทนไม่ไหวว่ะกูเบียวเกิน ชายผู้เคลียร์หอคอย
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย
แพ้แล้วเพิ่มดาวฮาเลย แพ้โอ้โห โอ้โห มึงดู มึงดูเรตติ้งคนชนะมึงดูเรตติ้งคนแพ้ดิ อดีต beta tester อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยหาอยู่